กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้เราก็อยู่กันที่โรงพยาบาลอีกแล้วครับไอพี่โอเฮ้ยอะไรจะอะไร กำลังกินข้าวกันหนุบหนับนัวๆเอื้อครับ ไม่สนใจกล้องแล้วหนึ่งยังไงพี่โอบ เฮ้ย มาอยู่โรงพยาบาลอีกแล้วเหรอครับพี่โอบวันนี้มาทำอะไรอะครับ วันนี้พี่โอบก็มาตรวจพัฒนาการครับ คุณหมอนัด อันนี้ก็จะเป็นการตรวจพัฒนาการ1ขวบพอดีนะครับ วันนี้อาจจะได้อยู่โรงพยาบาลกันทั้งวันเลย เพราะว่าปกติเราจะตรวจพัฒนาการช่วงเช้าแล้วก็มีตรวจอะไรอีกนี่แหละตอนช่วงบ่าย นี่ก็กำลังกินข้าวให้น้าหนุนป้อนข้าวให้กินครับ อัดข้าวเหนียวไว้เลยอัดข้าวเหนียวไว้เลยครับ มันจะได้อิ่มๆ <laughs> เอเธอร์กินข้าวเหรอคะ เอเธอร์กินข้าวกับอะไรคะ ข้าวกับอะไรคะเอเธอร์ กินอะไรอะคะ เอเธอร์กินอะไรอะเอเธอร์ ไม่สนใจป๊าป๊าเลย ไม่มีใครสนใจป๊าป๊าสักคนตอนนี้กำลังหิวโหย ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังไป ลงทะเบียนอยู่นะครับ จะได้จองคิวเข้าไปหาคุณหมอ พัฒนาการน้องช่วงนี้ก็ต้องถือว่าไวมาก แต่ละคนก็พัฒนาการไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเกณฑ์วัดของคุณหมอในช่วงวัยนี้มันจะเป็นประมาณไหนนะ อย่างน้องเอเธอร์ถึงจะแบบเดินด้วยตัวเองยังไม่ได้นะฮะ แต่เขาก็สามารถลุกขึ้นยืนด้วยตัวเองได้แหละ เหลือแค่ยังไม่เดินแต่เรื่องความเข้าใจหรือว่าทักษะด้านอื่นเขาก็ไม่ต่างจากพี่น้องเลย เผลอๆก็ดีกว่าบางคนด้วย ส่วนพี่โอบก็ช่วงนี้รู้เรื่องขึ้นเยอะนะครับพี่โอบแบบว่าตอนนี้เขาจะเริ่มเลียนแบบพฤติกรรมต่างๆของคุณพ่อคุณแม่แล้วเห็นคุณพ่อคุณแม่เล่นโทรศัพท์นี่เขาก็จะอยากได้โทรศัพท์คว้ามาบ้างพี่ยูพี่ยูพี่ยูเป็นไร อ่ะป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 ะ เริ่มงอแงกันแล้วให้งอแงหาคุณหมอก่อนเลย พี่อยู่ช่วงนี้ก็พัฒนาการดีขึ้นเยอะมาก เดินเก่งเริ่มที่จะวิ่งแล้วก็แบบรู้เรื่องนะครับ ส่วนพี่เอื้อก็ตามมาติดๆเริ่มที่จะกล้าเดินกล้าอะไรแล้วมาม่าเขาก็จะรู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงมั่ง bye bye แล้วเหรอ bye bye แล้วเหรอพี่โอบโอเค เราก็รอเจอคุณหมอ นะครับ ครับทุกคนตอนนี้เรารอคุณหมออยู่หน้าห้องนะครับ เดี๋ยววันนี้คุณแม่จะมีทริคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกมาฝากทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณแม่กันเลยครับ
ก็ เป็นเรื่องที่คุณแม่จะย้ำอยู่ตลอดนะคะ เกี่ยวกับการดูจอในเด็กต่ำกว่า 2 ขวบเนาะจริงๆแล้วก็คือมันก็มีงานวิจัยมาเยอะมากนะคะ ค่อนข้างเยอะมากทางการแพทย์ว่ามันไม่ได้มีผลดีต่อเด็กไม่ได้ช่วยในเรื่องของการที่ทำให้เขาแบบพูดเร็วขึ้น หรือว่าเรื่องการพูดภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่นะคะในเด็กวัยที่ต่ำกว่า 2 ขวบแม่ก็แนะนำว่าควรที่จะเป็นในการแบบอ่านหนังสือนิทานให้ฟังแบบเนี้ยจะดีกว่า อาจจะเป็นหนังสือนิทานที่มีรูปภาพใหญ่นะคะ แล้วก็เวลาเราคุยกับเด็กเล็ก ๆ อย่างเงี้ยเราควรจะพูดให้เขาอ่านปากให้เห็นชัดๆ เพราะว่าเวลาเขาพูดเขาทำอะไรเขาก็จะทำตามเนาะเลียนแบบใช้การเลียนแบบในการฝึกนะคะ อย่างน้องๆเนี่ยก็ยังพูดไม่ได้แบบจริงๆจังๆเนาะก็ยังพูดแบบพูดไปเรื่อยๆนะคะแต่เขาก็มีการออกเสียงที่เป็นคำที่มีความหมายมาแต่อาจจะยังไม่ถูก situation เนาะซึ่งสำหรับเด็ก1ขวบก็จริงๆแล้วควรจะพูดคำที่มีความหมายได้ประมาณ1คำ2คำอะไรอย่างเงี้ยที่ถูก situation เช่นเวลากินข้าวก็พูดมัมๆอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นการที่เราเอาจอให้ลูกดูก่อน2ขวบเนี่ยส่วนใหญ่จะทำให้เด็กมีปัญหาเรื่องพัฒนาการช้านะคะในด้านของการพูดเพราะมันเป็นการสื่อสารทางเดียวเนาะการที่เราดูจอเนี่ยมันเป็นการที่ดูอย่างเดียวเขาไม่ได้ตอบโต้อะไรเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่เกิดการเลียนแบบไม่พูดตามไม่อะไรแล้วทีนี้พอเขาจดจ่อกับทีวีมากๆเนี่ยการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะน้อยลงเด็กพวกนี้ก็จะชอบเล่นคนเดียวนะคะไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างไม่ชอบเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถนำไปสู่เขาเรียกว่า autistic like disorder ได้นะคะซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่มันจะส่งผลต่อการเรียนในอนาคตทำให้ IQ หรือ EQ ของน้องต่ำลงนะคะเรื่องความก้าวร้าวอันนี้ก็เป็นอยู่กับเด็กแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนเขาก็ไม่ได้ว่าดูทีวีแล้วจะก้าวร้าวเสมอไปแต่เด็กพวกนี้ด้วยความที่ EQ ไม่ดีก็คือเรื่องแบบสภาวะทางอารมณ์ไม่ได้ดีมากเพราะเขาไม่ได้เกิดการสื่อสารกับแบบพ่อแม่เกิดอะไรเงี้ยเขาจะจดจ่อแต่อันนี้ของเขาบางทีเขาไม่ได้เข้าใจว่าอยู่ข้างนอกเขาทำอะไรกันยังไงกันอย่างเงี้ยอาจจะมีเรื่องแบบเขวี้ยงขว้างปาข้าวของถ้าไม่ได้ให้ดูทีวีขัดใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะล่าสุดที่คุณแม่แชร์ใน Facebook ส่วนตัวเนาะก็คือเป็นเคสเด็กเขาเขียนถึงลูกเขาตอน2ขวบว่าลูกเขาตอน2ขวบก็คือให้เริ่มให้ลูกดู iPad ตอนประมาณขวบกว่าๆเพราะว่าแบบค่อนข้างคุณแม่ค่อนข้างยุ่งไม่มีเวลาเรียนแล้วเราเปิด iPad ให้เขาดูอ่ะเขาก็จะอยู่นิ่งเขาก็เลยให้ดูไปเรื่อยจน2ขวบลูกก็คือยังไม่พูดพ่อแม่เขาก็โอเคตรงที่เขาก็พาไปหาหมอไปหาจิตแพทย์เด็กนะคะถ้ามีปัญหาแบบนี้เราต้องไปพบจิตแพทย์เด็กนะหลายคนยังไม่รู้จิตแพทย์ไม่ได้รักษาเฉพาะแบบโรคที่เป็นโรคทางจิตเวชอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องพัฒนาการทางด้านเนี่ยเช่นโตแล้วยังไม่พูดสมาธิสั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องไปพบจิตแพทย์เด็กนะคะซึ่งถ้าคุณแม่คนไหนอยากพาลูกไปพบจิตแพทย์เด็กเนี่ยก็ควรไปปรึกษาตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่าจิตแพทย์เด็กมีน้อยนะคะแล้วก็การนัดใช้เวลาค่อนข้างนานเขาก็พาลูกเขาไปพบจิตแพทย์เด็กปรากฏว่าหมอก็บอกหาหมอ3คนหมอก็บอกว่าให้เลิกจอแบบงดเด็ดขาดไปเลยภายในเวลา6เดือนนะคะลูกเขาก็กลับมาพูดได้อะไรอย่างเงี้ยเราอย่าไป คิดว่ามันง่ายอะไรอย่างเงี้ยเราหาอย่างอื่นให้เขาเล่นดีกว่าชวนเขาเล่นหรือว่าถ้าไม่มีเวลาให้เขาเล่นเนี่ยพยายามทำให้เขาชอบหนังสือค่ะแล้วก็ถึงเวลาก็โยนหนังสือให้เขาก็จะมีสมาธิอยู่กับหนังสือเหมือนชมจะอ่านหนังสือให้เขาฟังตั้งแต่เขาเป็นเบบีนะคะไม่รู้เรื่องอะไรชมก็ไม่อันนี้เขาคงไม่รู้เรื่องตอนนี้เขาคงยังไม่รู้เรื่องปัจจุบันนี้คือมันจะมีหนังสือที่แบบเขาชอบอย่างเงี้ยบางทีอ่ะเอาหนังสือโยนไปให้เขาเขาก็จะนั่งเปิดไปเปิดมาดูรูปอะไรของเขาอ่ะอยู่ได้โดยที่แบบไม่ได้มีทีวีหรือโทรศัพท์เลยนะคะบางทีอาจจะเห็นลูกชมถือโทรศัพท์แต่ความจริงก็คือเขาอะชอบเวลาแบบบางทีเราเอาไปคุยอะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นแล้วเขาจะชอบมาแย่งมากกว่าจิ้มจิ้มเพราะเวลามันกดโทรศัพท์แล้วมันไหลๆได้อะไรเงี้ยมันมีการเคลื่อนไหวหรือบางทีก็คือเอาไปเขวี้ยงอะค่ะส่วนใหญ่ก็คือเอาไปปาทิ้งนะคะเอาไปกัดอะไรเงี้ยเอาโทรศัพท์ไปกัดแล้วก็ไปเขวี้ยงมากกว่าไม่ได้ว่าแบบว่าเอาไปเปิดทีวีอะไรดูส่วนใหญ่ก็จะเปิดเพลงให้ฟังอย่างเงี้ยมากกว่าอ่านหนังสือให้ดูมากกว่านะคะถ้าเกิดว่าคุณแม่ยังไม่ concern เรื่องลูกพัฒนาการช้าแล้วไม่พาไปพบแพทย์หรือว่าไม่สังเกตเห็นความผิดปกติของลูกตัวเองที่อาจจะมีกลุ่มอาการอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างเช่นเอาพูดแบบให้เห็นภาพง่ายๆอย่างเช่น 2-3 ขวบยังไม่พูดแล้วก็ไม่ได้ concern อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาอยู่เข้าสู่วัยแบบปฐมวัยแบบอนุบาลอย่างเงี้ยแล้วยังพูดไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วมีปัญหาเรื่องการเรียนเขาก็จะช้ากว่าเพื่อนๆนะคะแล้วเขาตอบโต้ไม่ได้เนาะแล้วก็ส่วนใหญ่จะมีอารมณ์ที่ควบคุมอารมณ์ได้ไม่ค่อยดีนะคะในการขว้างปาข้าวของแล้วก็ยิ่งเขาโตเขารู้เรื่องมากขึ้นนะคะการที่จะให้เขาเลิกมันก็จะเป็นเรื่องยากขึ้นเขาก็จะอาจจะมีอาการโวยวายมากขึ้นตอนนี้แบบห้ามเขาดูหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่นะคะสรุปก็คือสำหรับครอบครัวชมก็ยังซีเรียสมากเรื่องการไม่ดูจอก่อนอายุ2ปีเนาะบางคนเขาก็บอกว่าให้ดูได้บ้างนะคะเป็นสมมติโตขึ้นอีกนิดหนึ่งรู้เรื่องก็คืออาจจะให้ดูการ์ตูนเป็นเรื่องๆไปแล้วก็อยู่กับเขาด้วยสอนตัวนี้เรียกอันนี้อันนี้อะไรก็ถ้ามันมีความจำเป็นจะต้องทำแบบนั้นจริงๆนะคะมันก็พยายามใช้สื่อให้มีประโยชน์มากที่สุดนะคะพ่อแม่ก็ควรจะอยู่ด้วยตลอดเวลาให้ลูกดูแล้วก็กรองสื่อที่จะให้ลูกดูดีๆนะคะการ์ตูนเด็กสมัยนี้ก็ไม่ได้น่าดูเสมอไปทุกเรื่องบางเรื่องก็น่ากลัว <laughs> การ์ตูนทุกวันนี้มันก็ไม่ใช่การ์ตูนเด็กนะหลายคนบอกว่าไม่ได้มันลูกดื้อมันแบบมันไม่ได้จริงๆมันต้องให้ดูจอจริงๆอะไรเงี้ยชมไม่เชื่อเรื่องนั้นเพราะชมเป็นลูก4คนนะลูกชมไม่เคยเปิด iPad เปิดโทรศัพท์ให้ลูกชมดูอะไรเพราะฉะนั้นคิดว่ามันทำได้มันอยู่ที่ว่าเราใส่ใจเรื่องนี้จริงๆจริงๆไหม
ใส่ใจลูกแค่ไหน
เพราะว่าอย่างชมเนี้ยชมมีลูก4คนอะถ้าบอกว่าบางคนลูกคนเดียวลูก2คนไม่ได้อะมันต้องเปิดให้ดูเพราะว่าเขาซนเขาอะไรอย่างเงี้ยชมก็รู้สึกว่าชมเลี้ยงมาขวบกว่ารู้สึกว่าซนไหมซนนะแต่ก็ไม่ได้แก้ปัญหาด้วยการเอาโทรศัพท์หรือเปิดทีวีหรือเปิดอะไรให้ลูกดูเพราะเรารู้ตระหนักถึงข้อเสียของการดูจอมันไม่มีข้อดีอะไรเลยสำหรับเด็กที่แล้วเขาเล็กขนาดนี้เปิดให้เขาดูไปเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องสิ่งที่เขาต้องการก็คือปฏิสัมพันธ์กับพ่อแม่นะคะหลายคนบอกว่ามันไม่ได้จริงๆอะชมไม่เชื่อเรื่องเนี้ยเพราะส่วนตัวชมว่าชมตอนถึงตอนนี้ชมก็ยังทำได้นะคะที่แบบไม่ได้ให้ลูกดูอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ฝากด้วยเรื่องนี้นะคะว่าหลายเลิกได้ก็เลิกจริงๆเพราะว่าไปหาอ่านเอาก็ได้คิดว่าคุณหมอทุกคนนะคะไม่มีใครคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนไม่มีใครสนับสนุนเรื่องการให้เด็กดูจอดู
อะไร
iPad เนาะลองไปหาข้อมูลอ่านดูก็ได้ search Google เนี่ยก็ขึ้นเยอะนะคะ search ใน Facebook ก็ขึ้นเยอะนะคะเขาก็มีการเขียนบทความของคุณหมอหลายๆท่านที่ทำคอนเทนต์ออนไลน์อย่างเงี้ยหรือว่ากรณีตัวอย่างเขาก็จะมีมายกตัวอย่างให้ดูกันโครมๆนะคะเพราะฉะนั้นก็เชื่อเขาเถอะเขาเรียนมาเนาะ <laughs> จริงๆเราอย่าแบบตอนเนี้ยมันก็เราก็ต้องเลี้ยงลูกตามวัยเนาะจะมาบอกว่าสมัยก่อนเป็นแบบหนึ่งเพราะงานวิจัยมันยังอาจจะยังไม่เกิดเขาอาจจะยังไม่ได้ค้นพบเรื่องนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันอย่างเงี้ยเขาเจอแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะเชื่อถือองค์ความรู้ใหม่ๆที่เขาค้นพบอย่างนี้ดีกว่าว่ามันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะส่งผลดีกับเด็กด้วยนะคะแล้วก็ทั้งในตอนปัจจุบันทั้งในอนาคตตอนนี้มันอาจจะเหนื่อยหน่อยว่าเขาซนมันอะไรอย่างเงี้ยเอา iPad ให้เขาดูมันสบายดีแต่ว่าในระยะยาวเชื่อเถอะคุณไม่คุ้มกันอะที่เอาไปแลกอะ ก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวไปเจอคุณหมอก่อน
อ๋อ ตรวจเสร็จแล้วเช้านี้ตอนเช้าตรวจอะไรไปบ้าง
ตรวจ Denver 2นี่ก็เป็นการประเมินพัฒนาการโดยนักจิตวิทยาครั้งที่2ของน้องแต่เธอจะเป็นครั้งที่3เพราะเธอ รอบที่แล้วเธอประเมินไม่ผ่าน Denver 1ก็เลยได้มาตรวจซ้ำก่อนคนอื่น คราวนี้ก็ ยังเหนื่อย <laughs> คนอื่นยกเว้นเธอก็คือพัฒนาการเท่าอายุปฏิทินละแต่เธอยังอายุพัฒนาการเท่าอายุเลย
ไป เอามาทำไมเนี่ย ให้พี่วันหนึ่ง
ค่อยเช็คมือ
ไป
เดี๋ยวถ้ามีเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยซื้อเซเว่นเอาก็ได้
โอ้สุกซน
ได้ที่จอดใกล้
ใกล้อยู่
โอ้ย
ก็สรุปการตรวจพัฒนาการเมื่อเช้านี้นะฮะ น้องโอบน้องไอยูแล้วก็น้องเอื้อก็มีพัฒนาการ เติบโตสมวัยแข็งแรงนะครับก็คือคุณหมอให้ทดสอบเรื่องการหยิบจับความเข้าใจคำสั่งหรือคอมมานด์อะไรพวกนี้เขาก็สามารถทำตามที่คุณหมอให้ทำได้หมดเลยนะฮะพี่อบอายุและพี่เอื้อก็คือใช้อายุตามปฏิทินได้แล้วนะฮะไม่ได้วัดพัฒนาการจากอายุปรับแล้วแต่ว่าน้องเอเธอร์ก็คือยังต้องใช้พัฒนาการวัดระดับพัฒนาการจากอายุปรับอยู่ โอ้ อะไรคะเอาอะไรลูก โอ้แต่โดยรวมทุกคนก็คือผ่าน การตรวจพัฒนาการทุกคนนะครับแต่ยังมีเรื่องหนึ่งที่คุณหมอยังติดก็คือเป็นเรื่องของการเรียกสมาชิกในครอบครัวนะฮะคือหมอบอกว่าด้วยวัยเนี้ยเขาควรจะสามารถเรียกคนในครอบครัวได้แล้วอย่างน้อยหนึ่งคนแบบว่าให้ถูกเขาเรียกอะไรถูกคนอย่างถ้าเรียกป๊าป๊าก็ต้องแบบเข้าใจว่าเป็นป๊าป๊าไม่ใช่แบบเจอหน้าใครก็เป็นป๊าป๊าหมดนะครับ เอเธอร์คะเอเธอร์ทำอะไรคะเอเธอร์ทำอะไรคะ นะฮะเขาก็จะสามารถแบบเดินเกาะยืนได้แต่ว่ายังไม่สามารถเดินแบบปล่อยมือได้นะฮะส่วนเนี้ยตัวดื้อ อะไรล่ะ อะไรล่ะเฮ้ พี่โอบฉีกเล่นไม่เคี้ยวนะลูกไม่เอาไปกินนะพอเดินได้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะวุ่นวายหน่อย ไอ้ก็ปล่อยให้น้องเล่นตามอัธยาศัย <laughs> พี่โอบ อะไรอ่ะเดินไปดูแม่เดินไปดูซิพี่โอบ อะไร มามามาเอามาฝากป้าไว้
รองเท้ามันต้องฉีก
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ฮึบ พี่ยูหรืออะไรอ่ะ อายุหรืออะไรออกมาอีกแล้ว แล้ว <laughs> เอาไปวาง เฮ้ยนี่พี่โอบพี่โอบพี่โอบครับ พี่โอบครับดูนี่เอานี้อันนี้เก็บด้วยนี่พี่โอบพี่โอบดูพี่โอบนี่ ดูนี่ครับพี่ยูพี่ยูพี่ยูเอาเก็บปึ๊บนี่เห็นไหม นี่เอาเก็บให้ป้าสิ เอาเก็บให้ป้าสิเนี่ย เอาเก็บให้ป้าหน่อยเร็วฮึบนี่ เอาไปเก็บ เอาไปเก็บใช่ค่ะพี่ยู นี่เอาเก็บเอาเก็บลงในนี้ นี่ไงพี่ยูเหลืออีกเหลืออีก เอาเก็บลงแล้ว เอามาหมดเลย พี่โอบพี่โอบเอาไปเก็บพี่โอบเอาไปเก็บครับใช่ใช่ เอาเก็บไว้ในนั้น เก็บครับ เก็บหมดแล้วโอ้ยเก่งจังเลยค่ะเก่งจังเลยครับตบมือตบมือตบมือ ตบมือตบมือตบมือเก่งจังเลยก็ประมาณนี้นะฮะทดสอบเมื่อเช้านี้ก็จะให้ทำตามคำสั่งง่ายๆดูว่าเขาสามารถทำตามแล้วก็เข้าใจได้ไหม แน่พี่ยู
ตอนนี้อยากเดินเก่ง
พี่ยูไม่ลืมออกมาอีกแล้วลูกเอาเก็บเข้าไปเลย ฮึบ
เดินไปหาป๊าป๊าไปหาป๊าป๊า
เอ้ ย มาแล้วมาแล้ว
อยากเดินขึ้นมาไอ้นั่นขึ้นมาตอนนี้รองเท้ามันหลวมอยากเดิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เก่งจังเลยค่ะพี่เอเธอร์ โอ้พี่เอเธอร์เก่งจังเลย พี่เอเธอร์เก่งจังเลยค่ะ พี่เธอร์จะเอาอะไรอ่ะ พี่เธอร์จะเอาอะไร เอาอะไรโอ้โอ้ เอาปีนรถเข็นแล้วเอา ปีนรถเข็นแล้วเอา เอเธอร์ โอเคชักวุ่นวายครับ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ทิ้ง หมดเลยทีนี้ อันนี้เขาก็หยอกกัน ตามมาม่ากันใหญ่ พี่โอบไปหามาม่า พี่โอบไปหามาม่า อ๋อ
สั่งคุณเลย ขอค่ะ
โอ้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  โอ้ โอ้
เออขอบคุณค่ะ
โอ้
ให้
โอ้ อ้าวอันนี้ไปไหนอ่ะ
คนที่เดินไม่เป็นเยอะเลย
อ่ะลุกขึ้นมาก่อนเลยเธอลุกขึ้นมาเร็ว ไอ้เธอยืนเร็ว
เลิกไปแล้ว
พี่โอบพี่โอบ
ขอแมสหนะครับ เธอเอาแมสให้มาหน่อยครับ ลูกอันนั้นมันไม่ใช่โต๊ะที่บ้านเราครับ
พี่โอบไม่ใช่ของเราอะนะมานี่เลยมา
เอามานี่เร็วเดี๋ยวเขาดุนะลูก
ไหนไอ้เธอไปดึงเกงมาเลย ดึงเกงมาเลย
เลอะหมดแล้วนะ เลอะเทอะหมดแล้วนะ
เรามาเล่นอะไรเรามาเล่นอะไร ไม่ใช่โต๊ะที่บ้านเราเลยลูก เอามามา พี่โอบก็ออกมามา พี่โอบครับไปเล่นทางนู้นไป ไปเล่นทางนู้นไปไม่มาเล่นแถวนี้
ไปเล่นตรงนู้นไปหาน้าหนุ่มไป
นะมาหาน้าหนุนนี่มาหาน้าหนุนนี่ ไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหนอ๋อไปหาน้องเหรอ อ่ะไปดูน้อง
สวัสดีค่ะ น้องค่ะน้อง
น้อง
น้องตัวเล็กๆ แฝดสี่เลยเหรอคะ
เฮ้ยเอ้ยยิ้มยิ้ม มันเปื้อนอะไรเนี่ย
เปื้อนนะ
ไปไปไปมามามาเอามาเอามาพี่อยู่ไม่เอาไม่เอา เอามามามานี่มามานี่ มานี่มา